นะเดินแล้วใช่ไหมน้องมิ้วสามรูใช่ไหม นะฮะตำนานครับนะคนนี้นะฮะไม่รู้ว่าตัวจริงหรือตัวปลอมเราต้องไปดูกันเองนะฮะนี่เคยเจาะอ่าจมูกกับพี่ไปแล้วนะใช่ไหมฮะทำไมวันนี้ต้องมาเจาะอีกเพราะว่าไปโรงเรียนมานะฮะ โอเคครับเรียนแล้วดีแล้วครับนะไม่ต้องมีผัวในเวลาเรียนนะฮะตั้งใจเรียนนะนะฮะผัวเลิกยุ่งเลยนะอ่านหนังสืออย่างเดียวนะครับนะ <laughs> โอเคเดี๋ยวเรามามาเจาะจมูกกันนะครับนะฮะไม่มีอะไรมากครับกับพี่แจ๊ค ดอสันนะเอาพร้อมครับนะฮะนะเก่งๆนะครับ ครับอ่ะนะฮะพร้อมครับไฟมานะจมูกไม่ได้เสริมเนาะ สบายอยู่แล้วฮะแทงสบายสบาย ครับนะฮะผ่อนคลายครับ
ถ้าเจาะจะใส่อะไร ถ้าเจาะจะใส่อะไร
นะฮะเสร็จเรียบร้อย อ่าเรารีบกลับไหม รีบป่ะไม่รีบเท่าไหร่เนาะนะครับ เดี๋ยวให้คิวท้ายจะได้สบายนะเพราะว่ามันต้องใช้เวลามากเลย ให้น้ำตาไหลออกมาเลยนะนะครับนะฮะ ปล่อยให้น้ำตาไหลได้เลยครับนะไม่ต้องเกร็งนะ ปล่อยส่องก่อน ครับโอเคนะฮะสวยงาม นะเห็นไม่เห็นน้ำตาไหลเลยนะฮะอะไรเจาะจมูกไม่เห็นน้ำตาไหลเลย นะฮะ โอเคนะฮะอ่าถ้าตัวนี้มันใหญ่ไปเดี๋ยวงวดหน้าพี่สั่งวงแคบลงนะฮะให้พวกเรานะฮะอันนี้เล็กสุดแล้วนะครับจมูกน้องมิ้วเขาไม่ได้ใหญ่นะฮะ ตัวนี้เหมาะจมูกผู้ชาย นะผู้ชายจะสวยมากเจาะเจาะหน้าเต็มเลย ครับก็เรียบร้อยนะฮะน้องมิ้วนะฮะครับนะอย่าเกี่ยวอย่าชนอย่ากระแทกนะมิ้วนะนะฮะกินได้ทุกอย่างครับหนอนไข่ไส้เดือนแมลงสาบนะฮะ ครับ วันนี้ไม่ค่อยยิ้มเลยเป็นไรไม่ค่อยยิ้มนะฮะอ้าวดูกระจกครับนะฮะ เรียบร้อยนะนะฮะครับนะฮะดูสิสวยไหมนะฮะนะมีวงกว้างนิดหนึ่งนะฮะแต่ถ้า มันมาเปลี่ยนใหม่ได้ให้มันเล็กลงนะครับอ่ะยิ้มให้กล้องหวานกับพี่ด้วยฮะเจ็บไหม เออเยี่ยมมากนะฮะครับ